ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอาแม่
อิมินาบุญญะเมนะอุปัชฌายาคุณุตตราอาจาริโยปการะจะมตาปิตา จะยาตกาปิยามะมังสุริโยจันทิมราชาคุณวันตานาราปิจะ ธรรมลาสิอินตาตโลกบาลาเตสาเยยมมนุสาจะยมัต ทัตตาเวรกาปิจะจะปเจสตาสขีหนตุญญานิปกตานิเมสังกติทางกตุขิปังกเปภโวมตัง นาวุญญะกเมนะอิมินา อุทิเสนะจะกิปหัง ยนละเพเจวตันหุมตานะเจตนังเยสันตาเนนาธรรมายานิพานโต อาสันตุสัพพทาวยะจัสสะเพทเวภเวปุถุกิตังสติปัญญาสันเลโข เวยามินามาลาเลพันตุโนกตังกตุนุเยเยตังมุขตาติปะวะโลนะโถ ธรรมโนโถ อรุตโมโถปเจคุโตจะสังโฆนะโถตโลมะมังสโตตมา ภาวนะมาโลกสังลพันตุมาสาธุ